สวัสดีครับ ชื่อนาย Sila JEENSAMEAN นะครับ รหัสนิสิต หก สอง สอง หนึ่ง หก ศูนย์ เก้า สี่ แปด แปด นะครับ วันนี้นะครับขอแอบกระซิบนิดนึงนะฮะว่าวันนี้จะมา Presentation นะครับในหัวข้อเรื่องแบตเตอรี่จากสาหร่าย ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ไปกันเลยครับ ครับ ในหัวข้อนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันดีกว่านะครับว่าแบตเตอรี่จากสาหร่ายคืออะไรและ สาหร่ายจากแบตเตอรี่คืออะไรนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูที่มาและปัญหากันดีกว่านะครับ ปัจจุบันนะฮะมีการใช้ทรัพยากรอย่างสิ้นเปลืองนะครับไม่ว่าจะเป็นพลาสติก กระดาษ น้ำมัน รวมไปถึงนะฮะแหล่งพลังงานเล็กๆนะฮะแต่มีพลังงานอย่างมหาศาลนั่นก็คือแบตเตอรี่ แบตเตอรี่นะฮะมีความจำเป็นอย่างแพร่หลายนะฮะในการใช้ชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์นะฮะรถยนต์ต่างๆ มากมายเลยทีเดียว แต่ว่าพอเราใช้แล้วนะฮะแบตเตอรี่เหล่านี้จะกลายเป็นขยะอันตราย และทำให้เกิดสารพิษต่างๆ มากมายนะครับ เราจึงนำมีการคิดค้นนะฮะนำสาหร่ายนะฮะมาใช้ในทางด้านแบตเตอรี่นั่นเองครับ เพราะว่าสาหร่ายนะครับมีความแบบว่าเป็นเส้นใยเซลลูโลสนะฮะมีการ ยึดเหนี่ยวนะครับและการนำไฟฟ้าที่สูงนะครับ รวมไปถึงที่มีน้ำหนักเบา สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะฮะ และมีความคงทนสูงนั่นเองครับ และนอกจากนี้นะฮะมีความที่แบบว่าใช้งานง่ายนะครับ ก็หาได้ทั่วไปนะครับ แล้วก็ราคาไม่สูงด้วยนั่นเองครับ ในนี้นะครับ แบตเตอรี่นะครับจากกระดาษคืออะไรนะครับ แบตเตอรี่กระดาษนะครับก็คือว่าเป็นแบตเตอรี่ที่แบบเป็นอุปกรณ์ที่ผลิตและกักเก็บพลังงานนะฮะที่มีความบางมาก และมีความยืดหยุ่นนะครับและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แบตเตอรี่กระดาษนะฮะจะไม่เกิดการผุกร่อน และไม่จำเป็นต้องใช้ฝาครอบนะครับ มันจึงสามารถนะฮะใช้กับงานผลิตภัณฑ์ต่างๆ ได้หลากหลายประเภท อาทิเช่นนะครับที่ใช้กับสุขภาพตัวเอง หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์วินิจฉัยทางการแพทย์ รวมไปถึงนะครับแม้กระทั่งแผ่นอิเล็กทรอนิกส์นะฮะที่ส่งยานะฮะผ่านทางผิวหนังก็เช่นกันครับ อย่างที่อาจารย์เห็นภาพนี้นะครับแบตเตอรี่กระดาษนะฮะทำขึ้นมาจากท่อนาโนคาร์บอนนั่นเองครับกับสารละลายอิเล็กโทรไลต์นะฮะห่อหุ้มด้วยแผ่นกระดาษที่มีเซลลูโลสแต่เซลลูโลสนั้นฮะเราจะเปลี่ยนเป็นสาหร่ายนั่นเองครับการทำงานของแบตเตอรี่นะฮะเกิดจากนะฮะการทำปฏิเคมี ปฏิเคมีนะฮะปฏิกิริยาเคมี ระหว่างสารละลายอิเล็กโทรไลต์กับคาร์บอน จนได้พลังงานในรูปแบบของอิเล็กตรอนนะฮะ จากอิเล็กตรอนนะฮะจะเดินทางจากปลายขั้วลบไปยังขั้วบวก และส่งผ่านนะฮะเส้นลวดที่ติดอยู่กับแบตเตอรี่นะฮะไปยังอุปกรณ์ที่ต้องใช้แบตเตอรี่นั่นเองครับ อ่าในหัวข้อนี้นะครับเราจะพูดกันถึงเรื่องสาหร่ายคืออะไร และโมเอ่อเป็นเรื่องของลักษณะสันฐานวิทยานะฮะของสาหร่ายมีอะไรบ้างนะครับว่าอยู่ในไฟลัมอะไรคลาสอะไรนะฮะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะครับสาหร่ายนี้นะครับมีชื่อเรียกมากมายหลากหลายเลยนะครับเป็นสาหร่ายไก่นะฮะเป็นสาหร่ายน้ำจืดสีเขียวนะครับชื่อพื้นเมืองนะฮะมีเรียกกันหลากหลายชื่อนะฮะไม่ว่าจะเป็นนะฮะไก่เหนียวไก่ค้างไก่เปื่อยไก่ตะสาหร่ายไก่สาหร่ายเอ่อขาวเตานะฮะ มีความยาวนะฮะประมาณสองเมตรเลยทีเดียวนะฮะเรียกได้ว่าโอ้โหยาวมากเลยเนาะนะฮะไม่แตกแขนงเนื้อไม่ฟูนะฮะแต่ไกบางชนิดนะฮะจะแตกเป็นสองง่ามนะฮะและเพิ่มจำนวน สายนะฮะที่มีความยาวออกไปเรื่อยๆนะฮะส่วนมากนะครับเราจะพบกันที่จังหวัดน่านครับในอำเภอท่าวังผาครับ สาหร่ายไกนะฮะไม่สามารถเพาะเลี้ยงเองได้นะครับ แต่ว่าเราจะเก็บได้ตามธรรมชาตินั่นเองครับ ในหัวข้อนี้นะครับโมอ่ะ morphology นะฮะหรือเรียกว่าเป็นลำดับในการจำแนกนะครับ ในส่วนของ Kingdom นะฮะเราจะเรียกว่า Plantae Phylum นะครับ Chlorophyta แล้วก็เป็นคลาสนะครับเรียกว่า Euphorbia นะฮะแล้วก็ Order นะครับ Cladophorales นะครับ Family นะฮะเราจะเรียกว่า Cladophoraceae นะครับและ Genus นะฮะเราจะเรียกว่า Cladophora นั่นเองครับนี่นะฮะทางด้านขวามือนะฮะก็จะเป็นรูปของสาหร่ายไกนะฮะเรียกได้ว่าลักษณะก็น่าทานเหมือนกันเนาะ <laughs> นี่นะครับก็คือเป็นคลิปวิดีโอนะครับที่เป็นแสดงถึงการส่องกล้องภายภายในนะฮะลักษณะต่างๆเป็นยังไงนะครับนี่ก็จะเห็นว่าเส้นเป็นเส้นใยนะครับตามคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ก็จะมีเส้นใยต่างๆมากมายนะฮะยืดอ่ายืดออกไปนะครับนี่นะครับก็จบนะฮะ ต่อมานะฮะก็จะเป็นของส่วนในเรื่องการเอ่อการวัดการส่องกล้องนะฮะเอ่อส่องกล้องโทรทัศน์นะฮะด้วยความละเอียดต่างๆนะฮะนี่จะไล่ขึ้นไปนะครับตามภาพเลย ในส่วนต่อมานะครับคือกระบวนการผลิตแบตเตอรี่ฮะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ากระบวนการผลิตแบตเตอรี่กระดาษนะฮะหรือแบตเตอรี่นะฮะที่เกิดจากสาหร่ายนะฮะมีลักษณะเป็นยังไงนะครับ ขั้นแรกนะฮะเราต้องตัดกระดาษนะฮะที่มีความกว้างนะฮะเจ็ดเซนติเมตรความยาวแปดเซนติเมตรจำนวนหนึ่งแผ่นและความกว้างนะฮะ สองจุดห้า เซนติเมตรและความยาวเก้าเซนติเมตรเอ่อเก้าเซนติเมตรนะฮะจำนวนสองแผ่นด้วยกันครับและสารละลายนะครับตัวแรกนะฮะ copper sulfate สารละลายเอ่อ zinc sulfate และสารละลายโซเดียมคลอไรด์มีความเข้มข้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยปริมาตรต่อเอ่อโดยมวลต่อปริมาตรครับเป็น weight by volume เนาะหนึ่งร้อยนะฮะมีความรวมทั้งหมดอะหนึ่งร้อยลูกบาศก์เซนติเมตรต่อมานะฮะอันที่สามนะครับนำกระดาษที่มีความกว้างนะฮะเจ็ดเซนติเมตรความยาวแปดเซนติเมตรนะฮะแช่ในโซเดียมคลอไรด์นะฮะรูปแรกเนาะพอร่วงลงมาข้างๆนะครับข้างซ้ายมือและกระดาษ สองจุดห้าเซนติเมตรความเอ่อความกว้าง สองจุดห้าเซนติเมตรความยาวเก้าเซนติเมตรนะฮะแช่ที่ copper sulfate และอันต่อมานะฮะแช่ใน zinc sulfate เช่นเดียวกันครับต่อมานะฮะเราจะเตรียมสารละลายนะครับโดยใช้เอ่ออัตราส่วนนะครับสาหร่ายไข่นะฮะกับน้ำอัตราส่วนสองต่อหนึ่งโดยสาหร่ายไข่หกสิบกรัมและน้ำนะฮะสามสิบกรัมครับ ต่อมานะฮะการนำแผ่นนะครับเอ่อที่มีความกว้างเจ็ดเซนติเมตรความยาวแปดเซนติเมตรนะฮะที่เราแช่ในโซเดียมคลอไรด์นะฮะเป็นเวลาสามสิบนาทีมาทาด้วยสารละลายนะที่เราเตรียมไว้นะครับ อ่าต่อมานะครับจะเป็นกระบวนการนะฮะที่เราใช้ทดสอบนะครับ ขั้นแรกนะฮะเราจะใช้กระดาษนะฮะที่มีความกว้างนะฮะเจ็ดเซนนะฮะความยาวแปดเซนนะฮะอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ใช้แผ่นสองแผ่นนะฮะที่เราแช่ไว้นะฮะมาคีบอย่างนี้นะครับตามรูปภาพนะฮะอย่างที่เราเห็นไว้ข้างบนนะฮะจะเป็น นะฮะแล้วก็จะคีบไว้นะฮะสองข้าง โดยด้านบนนะฮะจะเป็นแผ่นซิงค์ซัลเฟตนะฮะและแผ่นคอปเปอร์ซัลเฟตนะฮะและใช้แผ่นทองรั่วเอ่อแผ่นทองแดงมาหนีบที่ปลายแผ่นกระดาษนะฮะที่ใช้สารละลายเอ่อที่แช่ในสารละลายนะครับและวัดค่านะฮะในเรื่องของความต่างศักย์นั่นเองครับแค่นี้นะฮะเราก็จะได้เอ่อเป็นวิธีการทดลองง่ายๆนะฮะที่เราสามารถทดลองทำด้วยตัวเองนะครับ ในหัวข้อต่อมานะฮะความสัมพันธ์ระหว่างเมืองไทยกับสาหร่ายตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าสาหร่ายคาโดโฟล่านะฮะมีความสำคัญกับประเทศไทยยังไงครับ ในประเทศไทยนะฮะเราจะมีการนำประยุกต์มาใช้นะฮะเช่นทำเป็นน้ำพริกนะฮะหรือว่าจะเป็นสาหร่ายขนมทานเล่นขนมกรุบกรอบต่างๆมากมายบอกเลยนะฮะว่าขึ้นชื่อเลยคือจังหวัดน่านครับที่เป็นสาหร่ายเอ่อสาหร่ายไข่เนี่ยอร่อยจริงๆเลย นะฮะงั้นต้องขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการรับฟังนะครับขอบคุณครับ